ครับ สวัสดียามมื้อเช้า มื้อนี้พามาเบิ่งหอระฆังเด้อครับเด้อ หอระฆังที่สิฉลองในวันที่ 5 เมษา 67 ที่สิฮอดสิถึงนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งหอระฆัง หอระฆังวัดคำเจริญมงคลครับผม นี่พญานาคนี่สร้างแล้ววางช่วงเดือนมกรานะครับ ช่วงเดือนมกรา สร้างมันสร้างแล้วก็ทาสีทาหยังเรียบร้อย ชาวบ้านคำสง่าเฮาก็เลยสิฉลองใส่บุญผะเหวดสิฮอดสิถึงนี่แหละครับ ฉลองใส่บุญผะเหวดสิฮอดสิถึงนี่ โดยชาวบ้านคำสง่าเฮา ลูกๆหลานๆนะครับ ที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด เพิ่นก็นำผ้าป่ามาสมทบนะครับ กับชาวบ้านคำสง่าเฮา หอระฆังหอนี่ก็งบประมาณก็ 570,000 เด้อครับเด้อ 570,000 เรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างเสร็จแล้วนะครับเนาะ มันก็เลยสิฉลองใส่วันที่ 5 เมษา ใส่บุญผะเหวดเฮา ขอเชิญมาร่วมทำบุญนำกันเด้อครับเด้อ มาร่วมทำบุญนำกัน